โอเค สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดการ์ดนะครับผมในราคางบน้อยๆนะครับผม แต่ก็จะพาทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอเคครับผมก็จะมีประมาณสักกี่ใบนะ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง กี่ใบวะ กี่ใบอ่ะ เดี๋ยวผมนับก่อนว่ากี่ใบ แป๊บนึงนะทุกคน ในราคางบน้อยๆแล้วก็ ห้องน้อยๆของผมนะครับทุกคน ก็คือเอาง่ายผมไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมานั่งเห็นหน้าผมอย่างนี้หรอก แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปให้ทุกคนดูด้วย ประมาณนั้น ผมนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดซองนะครับผม แล้วมีเป็นงบน้อยๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูการ์ดการ์ดโปเกมอนนะครับ ที่เราจะมาเปิดสุ่มกันนี่ประมาณนี้อย่างนี้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันไปลุ้นกันว่าเราจะ ในแปดใบเนี้ย ในแปดซองเนี้ย เราจะได้ตัวละครตัวไหนบ้างในโปเกมอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยไป กันในซองแรกนะทุกคนอ่าอาจจะมีงบน้อยนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าดูจากห้องผมก็คืองบน้อยมากเลยนะ โอเคไป ซองแรก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ตัวละครแบบไหนนะทุกคน แกยากจังวะ อึ๊บเฮ้ย ตัวละครตัวแรกของเราก็คือจะเป็นตัวละครแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่การ์ด rare item นะครับผม นี่การ์ดโปเกมอนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ผมก็จะแยกไว้ ตัวที่สองครับผมยังไม่ถือว่าดีนะทุกคน นี่เราไปดูที่สามกันครับผม อันนี้การ์ดใบที่สามครับผมก็ยังไม่ถือว่าโอเคนะทุกคน เอาง่ายในแปดซองเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะได้ rare item สักใบไหมเฮ้ย ขาดวะเนี่ย ใบเนี้ย โอ้โห อุตส่าห์ <laughs> ขาดเหรอเนี่ย ใช่ขาดด้วยเนี่ย ใบนี้ชำรุดนะทุกคน แล้วก็ไปดูการ์ดต่อไปครับ อันนี้จะเป็นอ่ามังกรนะครับผมในเวอร์ชันที่สองผมก็ไม่รู้ว่าปึ๊บ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมแยกใบขาดขาดไว้ก่อน อันนี้นี่คือยังไม่ rare item นะทุกคน เปิดไปต่อไปครับปึ๊บนี่ยังนะครับผม อันนี้เป็นยังไม่ rare นะครับผมเฮ้ยมีการ์ดว่ะเลื่อมๆมานี่คือ rare item ไหมเนี่ย อุ้ยกลับหัวด้วยทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ rare item นะทุกคน โปเกมอนตัวผมก็จำไม่ได้นะแต่ละตัวนะ เฮ้ยแต่เนี้ยเฮ้ยดูไหมกำหัวเนี่ย ตัวนี้ rare ไหม เฮ้ย อันนี้อาจจะเป็น rare นะครับผม เพราะว่า อี เอ็กซ์ นะครับผมสะท้อนแสงด้วยสีรุ้งด้วย สวยอยู่นะ นี่นะ การ์ดสวยนะครับผมใบนี้อาจจะเป็น rare นะครับผม rare ใบ เพราะว่าสะท้อน ผมก็คิดว่ามันเป็น rare item นี่ก็สวยอยู่ ไปโอเคครับไปดูใบต่อไป ก็อาจจะติดขัดหน่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นคนเปิดพวกสุ่มการ์ดสักเท่าไหร่ ก็คือในราคางบน้อยๆเราไม่ได้มีทุนเหมือนช่องอื่นนะครับผม ก็ผมทุนเล็กอยู่ทุนเล็กทุนเล็กทุนน้อย โอเคไปครับผม อันนี้ได้ซ้ำนี่ครับผมใบไม่มีลุ้นแบบฮือฮาเหมือนช่องอื่นนะครับผมตามสไตล์ตัวเองนะของผมอะน้องนกนะครับผม อ่าโอเค ตัวหนอนนะครับผมก็จะเป็นผีเสื้อไปครับผม อันนี้จะเป็น rare อ่าเป็น item นะครับผมในการใช้ต่อสู้นะครับ นี่อุ้ยมี rare item มาเนี่ยนี่น้องหมานะครับผมก็ตาม feel อะก็ประมาณนั้น เอ้ย อันนี้สามารถเอาไปต่อสู้ได้นะครับผมมีใบ rare item คนหนึ่งนะ อึ๊บอุ้ย ตัวนี้เขาบอกว่าดีนะเนี่ย rare item นะทุกคนนี่ตัวนี้ อ่านไม่ออกด้วยนะกูอะ เฮ้ย rare item ใบนี้ rare item สวยเนี่ยสวยสวยสวยใบนี้ rare item เขาบอกว่าไอ้ถ้าเป็น rare item แบบนี้มันจะราคาแพงนะทุกคน แต่ผมไม่คือใครชาใครทราบราคาก็เช็คได้นะทุกคน ผมไม่ทราบราคา ก็ตีไปสักราวๆสักสองสามร้อยได้อยู่มั้งประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่ถ้าเก็บสะสมก็คือสวยอะเอาจริง โอเคครับผมใบ rare นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปใบสองที่สามครับผม แกะครับผม กลัวขาดอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ มาครับผมใบที่สองปึ้ง อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าใบ rare นะผม เพราะว่า ไม่มีวึบวับนะครับผม แต่ก็สวยนะใบการ์ดใบนี้นะ สวยนะ นี่ครับ อี เอ็กซ์ นะครับผมแยกไว้ก่อนนะ แล้วก็จะเป็น นักแข่งนะครับผม อ่าโอเค แยกไปก่อน แยกไปก่อน สวยอยู่ อันนี้น้องน้องเจี๊ยก เอ้ย น้องหนู <laughs> แม่งเปิดการ์ดที่อะไรไม่รู้สักไม่รู้จักสักตัว นี่เห็นใบ rare ขึ้นอ่ะ เอาละ อันนี้ไปครับผม อันนี้ไปเร็วๆ เปิดไปนี่ตัวอะไรเนี่ย จิ้งก่าเหรอ ไม่ใช่อะดึงไอ้น้อง อันนี้ม้านี่มังกร ม้าไฟครับ แล้วก็มี rare item ด้านหลังนะครับผมตัวอะไรอุ๊ยกลับหัวแล้ววะ ทำไมใบ rare มันต้องมากลับหัววะ ไปเร็วๆปึ้งหุยอูชิดาเด ขั้นสาม นี่ตามซอง อุ้ยใบนี้ก็สวยครับ เอ่อ rare item นะครับผม ผมจะเก็บการ์ดใบนี้ไว้นะครับผม นี่ rare item เลย สวยนะเนี่ยในราคาหลักหลักร้อยเองนะเนี่ย นี่หลักร้อยนะทุกคน ใบสวยนะการ์ด rare item นะครับ ได้สักได้ประมาณสามใบแล้ว rare item ต่อครับผม ยาวๆ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ก็ค่อยๆเปิดอะเนาะ ก็ผมก็อาจจะเปิดการ์ดไม่สนุกเท่าช่องอื่นนะทุกคน เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยเปิด แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักด้วย เอ้า มี rare item อีกแล้ว นี่นะครับผม เก็บลายครับ อันนี้แยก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 ไว้ก่อน นี่น้อง เอ้ย ตัวนี้ rare item ใช่เปล่าวะ ใช่ดิ rare item นี่ตัวเนี้ย ใครรู้นี่ ดูได้นะทุกคน ใครรู้แจ้งด้วย ใครอยากได้แจ้ง โอเค ไป อุ้ย rare item อะไรอุ้ย ตัวนี้ rare นี่นี้ไม่ใช่ rare นี่ rare item อันนี้มิวนะครับผม มิวทูนะครับผม ก็คือร่างสองนะครับผม ขั้นสองนะทุกคนเฮ้ยนี่ อันนี้ยังไม่ถือว่า rare มากนะทุกคน เป็นใบปกตินะ ไม่ได้ rare นะครับผม ไม่ได้ rare item นะ แต่ก็สวยอยู่นะครับ เก็บไว้ก่อน แยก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  อืม อันนี้ขั้นแรก น้องดากอน ปึ้ง อันนี้ rare item ไหม ตัวอะไรวะ อาจจะ rare อยู่นะ แต่ไม่ได้ rare เยอะ นี่ตัวหลังแม่งมาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ rare item นะ ผมจะเปลี่ยน เอานี่ออกไป เพราะว่าได้แล้วเนี่ย อันนี้ rare อันนี้ก็ไม่ถือว่าขั้น rare อันนี้นะครับ ลุ้นกันทุกคน โอ้ลุ้นไม่เป็นอ่ะ อ่ะจริง นี่ อันนี้ก็ rare item นี่นะ อันนี้ rare item นะครับผม อี เอ็กซ์ ครับผม โฮโฮ โฮโหเหรอ โฮโห ตัวอะไร โอเค ก็ rare item ไปนะครับผม ไป ซองต่อไปเลย เปิดยาวๆอ่ะ เออ อุ้ย มิวมาก่อนเลย มิว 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 นี่ครับ แมว เอ้ย มิว นี่นะครับผม เปิดไปรัวๆนะครับผม ก็ในความชอบส่วนตัวนะครับผม การ์ดก็บางตัวผมก็รู้นะทุกคน แต่บางตัวผมก็ไม่ได้รู้นะทุกคน ดูโปเกมอนจริง แต่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะทุกคน เปิดต่อไปครับผม น้องปลานะครับ เปิดต่อไป แล้วก็ใครรู้ก็รู้ รู้ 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 คอมเมนต์ได้นะทุกคน หุ้ย ใบสุดท้ายแล้ว ทุกคน rare item แล้ว rare item ว่ะ ขอเปลี่ยนหน่อยนะ ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน rare item ไปเนี่ย จริง rare item แล้ว ปึ้ง เฮ้ย อันนี้ rare item น้อง น้องเหมียวหรือน้องแมว กล้องก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แม่งเบลอยิบหายเลยกล้องอะ โฟกัสหน่อยดิ ไม่โฟด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม rare item นะครับผม ใบต่อไป ใกล้หมดแล้ว อืม rare item อีกปะเนี่ย นี่นะผมจะไปเร็วๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเริ่มจะหมดเวลาแล้วครับผม เผื่อมีคนมาเคาะห้องนะครับผม ปึ้ง มาครับผม rare item ไหม ปิกาจูในเวอร์ชันร่างอ้วนนะครับ <laughs> เฮ้ย ได้อีกแล้วอ่ะ เปิดไปอีก อันนี้เก็บแยกไว้ก่อน อุ๊ย มาครับ rare item มิวเวอร์ชันทูนะครับผม นี่ครับ โอเค ทุกคนต่อเมื่อกี้มีคนมาเรียกนะผม อุ้ย อันนี้ว่าตัวอะไรอะ ปิกาจูปะวะ ลุ้นอะ ลุ้น ลุ้น ลุ้นกันนะทุกคน ปึ้ง เฮ้ย อุ้ยแรว่ะ ใบเนี้ยสุดจัด เฮ้ย ตัวนี้เขาบอกว่าหายากมากเลยนะ แต่ก็เป็นโปเกมอนที่หาง่ายนะ เอาจริง <laughs> แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเล่นใบแรพวกนี้นะผมไม่รู้ว่ามันแรแค่ไหนนะครับผม ใครชอบก็ติดต่อได้นะ เบยไม่ได้ขายนะทุกคน ใครชอบก็ติดต่อได้นะทุกคน ไม่ได้ขายนะ เก็บรักษา เอ้ย สะสมไว้นะครับผม เพื่อเอาไว้ให้ดูแบบให้ลูกๆดูตอนเด็กๆ เอ้ย ตอนโตอะ โอเค ต่อไปครับ เหลือสองซองสุดท้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเอารวมกันเลยดีกว่า อันนี้ซองแรกเก็บเกะกัน อันนี้ซองรวมนะครับ ผมจะเอาใบแรตั้งสองใบ ไว้ข้างล่างนะ ผมจะยังไม่ให้ทุกคนดูนะทุกคน เพราะใบแรมันมีสองใบมันเยอะมาก โอเคครับผมไปลุ้นไปลุ้นกันครับ อันนี้คือปอกสุดท้ายแล้วทุกคน ไปครับ เออ ทิ้งทิ้งคนฟัง ปึ้ง ตัวหนอนนะครับผม ปึ้ง แก๊งเราเก็ต แก๊งเร็วเก็ต เฮียชื่ออะไรเนี่ย แม่งมั่วมากเลย ตัวต่อไปก็ปึ้ง ไปรัวๆยาวๆเลย ว้าง ไอ้สามดอก ปึ้ง ตึง เฮ้ย ไปครับรัวๆครับ rare item จะมีไหม จะโผล่ไหม แต่เห็นแล้วแหละ เห็นแล้วนะ เอ้ย ยังวะ ยังวะ rare item กูเงียบอยู่วะ ปัง rare item เงียบวะ เฮ้ย ซาโตชิ ไม่ใช่ rare item เงียบว่ะ เฮ้ย ปิกาจูในร่างบิน <laughs> ปึ้ง เฮ้ย อันนี้เป็นใบอะไรอ่ะ ใบฟิวชั่นเหรอ น่าสะสม เฮ้ย มาว่า rare item อื้อหือนก นก ตัวนี้ก็ rare item นะทุกคน ตอนช่วงแบบใช้ท่าไม่ตายนะทุกคน เฮ้ย มาวะ rare item ว่ะตัวเนี้ย มาวะ ปึ้ง อุ้ย อันนี้ rare item อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เป็น เอ่อ สัตว์ในตำนานหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะทุกคน สัตว์ในตำนานไหม ถ้าดูออกดูหน่อยนะ เปิดการ์ด ได้การ์ด rare item ต่อไปเลยครับ อืม เฮ้ย มิว มิวร่าง อี เอ็กซ์ ครับผม เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยอ่ะ มิว ตัวนี้สวยนะเนี่ย สวยจัด แล้วก็มีการ์ดเงินด้านหลังนะทุกคน ฟึ่ง นี่นะครับผม เป็นตัวละครนี้นะครับ การ์ด rare item สองนี้ สองตัวนี้ก็ถือว่าการ์ด rare item แล้วนี่ แค่นี้พอ แค่นี้พอทุกคน แค่นี้พอ โอเค มันก็จบไปแล้ว ได้การ์ด rare ประมาณสัก กี่ใบได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะ การ์ด rare item ที่ผมได้นะ นี่เลย เยอะอยู่นะ Abyssal Dragon นี่ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้การ์ดนี้สวยจริงเนี่ย การ์ดนี้สวย นี่สวยเลยครับ นี่มิว นี่สวยจริงการ์ดอะ นี่ครับผมได้การ์ด rare item ทั้งหมด กี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบนะทุกคน อันนี้คือ rare item นะ โอเคครับ จบไปแล้ว โอเคครับทุกคน คลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ นี่ คลิปการ์ดเลย เปิดสุ่มการ์ดนะครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่การ์ด อู้สวย นี่การ์ดใบนี้สวยจริงเนี่ย สวยมากๆเลย อืม